ชนะคู่อื่นนะครับ
เอา รอบนี้ช่างเอี่ยวครับช่างเอี่ยวลงสนาม
อย่าเพิ่งดีใจครับเพราะว่าเวลาอาจจะน้อยกว่าพระอาจารย์เนาะ
ไปแล้วครับผม
เรา
รอชมความมั่นกันบ้างครับจับเวลาอย่างดีครับ
พยายามให้เรามากที่สุดแล้วนะ นักแข่งครับ ส่งเร็วมากมายไม่ได้
ครับนักแข่งพอกันอยู่บนทะเลกว่าจะได้
สะใจขึ้นเป็น
จัดไปครับ
ศรีสะเกษ
ให้เขารอบสุขสุขคน
หัวหน้าหมูไม่ได้เบิ่งจอได้เบิ่งแต่หางเครื่อง
สร้างเยี่ยวมัน
หัวหน้าชักมาบอกว่าเบิ่งทางคุณอย่าเบิ่งทาง
สร้างเยี่ยวอยู่ได้นะเพราะว่ารถทั้งนั้นสีแห้งก็ต้องหนีอยู่ได้จังหน่อย
เริ่มสนุกสนานแล้วครับ
แค่นบ่ ไม่งั้น
อ้าว เขามีของดีให้ดูก็ต้องดูนะครับ
เอาแล้วแต่บุญนะครับบุญวาสนาของไผของมัน
เห็นเนาะแอลเนาะ เป็นแต่ปวดให้ เป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับแดนแห่ง
ครับคู่ต่อไปก็เมืองบ่เปลี่ยนด้วยกันครับ
ปราสาทของหอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงรำรวนรากรถวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคีผลดีศรีสะเกษครับ
โอ้ครับกองเสีย
ครับผมนะครับ
เวลาคู่ที่สามมาแล้วนะ
สำหรับคู่ที่สาม
มือสั่นพี่น้อง
คู่สีน้ำเงิน เค ศูนย์ห้านะครับคุณอ่อนศรีจากคูล่าสีเมืองยนต์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเวลาในสนามทำไปหนึ่งนาทีจุดสองสี่จุดสองเจ็ดวินาที ในสนามมีฟาวล์หนึ่งจุดตรงจุดซิกแซกบวกเพิ่มอีกห้า
จัดไปครับจัดไป
ตอนนี้เวลาดีที่สุดคือหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด
นะครับ ส่วนนะครับมาดูรูดสีแดงนะครับ
จุดห้าเจ็ด นะครับ
เค ศูนย์หก
เค ศูนย์สี่
นะครับคุณวรินทร์
ครับ
จับเวลาวานแข่งมอไซค์ครับผม
ดีที่สุดเลย
ยโสธรเราเจริญนะครับเวลาในสนามทำไปหนึ่งนาทีจุดหนึ่งเก้าจุดสี่สี่วินาทีในสนามไม่มีฟาวล์ไม่มีบวกเวลาเพิ่ม เดี๋ยวมาดูคู่ถัด
ถอดย่ามเจ้าของแข่งในไพ่จังสิไทยให้น้ำบัน
เค สามศูนย์นะครับคุณชาตริศนะครับจากคูต้าเจริญไทยพบกับผู้สีแดง เค ศูนย์แปด
โอ้ช่างเดียวสิโดดใส่อย่างเดียวครับ
คูต้าเกษตรรุ่งเรืองแท็กเตอร์แอนด์คอมไบ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมนักแข่งทั้งคู่ มีความพร้อมอยู่บนรถเรียบร้อยครับ พร้อมพยายามพยายามออกมาแล้วจ้า
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยออกแบบนี้เลยครับ
คู่นี้ใส่กันมาครับใจครับใจเลยทีเดียวคันเร่งต่อคันเร่งต่อที่หัวต่อหัวหัวต่อหัวล้อต่อล้อขาต่อขาเบรกต่อเบรกใส่กัน
ใส่เกียร์แล้วเหยียบคันเร่งให้สุด นะครับแล้วก็ปล่อยคลัตช์นะครับมาให้มันพุ่งออกไปเลย
มีหมุนล้อม
มาแบบแรกว่าถอยเที่ยวนี้ที่ว่ากินยังไม่ลงเลยทีเดียวเที่ยวนี้ที่ว่าชาคริตสวัสดีนามสกุลนี่แม่ใครที่ไหนมีคนชื่นชมและยินดีครับเพราะว่าสวัสดีสวัสดี
กวยอยู่สองรอบครับแล้วก็ส้นท่งสองฝั่งนะครับ เข่าเสียนใส่จับเวลาเออสร้างยอแล้วเว้ย สร้างยอลวงครับสร้างยอลวง
ไม่ใช่แค่สองสักหงรับการจะเกษียณรุ่งเรืองเทคเตอร์แอนของไปเอาละครับเจอกับเจริญเจริญชัยใส่กันมาเที่ยวนี้มาดูซิว่าใครจะไปใครจะอยู่หุ่นตลบอบสนามเที่ยวนี้อาจกันมาแบบเย็นๆใครจะหนักกว่ากันเที่ยวนี้มาดูซิว่าคูโบต้าพันแจงรถแรงทันทีชัยใส่กันมาแบบไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวเลยจ้
โอ้ ตัวนี้มันน่าจะเป็นทีมงานแม่มะลิมั้งครับ เออมาแล้วครับ
แม่มาดูคู่นี้กันท่านผู้ชมสูสีคู่ขี้กันแต่ละคนเอาละเว้ยเอาละวะเข้าสู่ซิกแซกสลับกันไปแล้วใครจะอยู่ใครจะไปว่าอย่างไงลูกวิ่งสีน้ำเงินเริ่มแดง
า
เออ
ตอนนี้ว่าอย่างไงเอาลูก จุยเองก็ไม่ย้อนแล้วครับท่านผู้ชมยังคู่ขี้สูสีอยู่ความ
เออโอ้
พี่กันไปเถอะครับท่านผู้ชม
ดูแล้วสองคู่วิ่งก็ยังสูสีกันอยู่ครับเวลาที่ใกล้เคียงกันอยู่เอาแล้วเริ่มตีโค้งแม่พยายามที่จะวิ่งวิ่งให้ทันเวลาเอาแล้วเอาคู่แม่คู่หัวหัวรถเริ่มเสมอกันแล้วไม่ธรรมดาโอ้โหเวลาใกล้เคียงกันแล้ว
เออไผ่นอกบานไผ่นอกบานนี่
คู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
เอาเส้นชัย
เค ศูนย์ เก้า ครับ คุณชาคิด เค ศูนย์ เก้า อยู่ในรูปสีน้ำเงินครับ เค หนึ่ง ศูนย์ คุณวิทยวัฒน์
รอชมนะครับสร้างเยาวสิเขารอบ่
ในรูปสีแดงครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนักแข่งเดินกลับมาก่อน
สำหรับการแข่งขันสนามนี้นะครับเป็นคูโบต้าคันที่ได้สนามที่แปดแล้วนะครับมีเงินรางวัลนะครับที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทเลยทีเดียวและยังเป็นตัวแทนนะครับไปชิงแชมป์นานาชาติที่คูโบต้าฟาร์มนั่นเองนะครับ
อ่าฟาวหนึ่งนะ ฟาวเหมือนกัน
ขอให้พี่ตั้งใจทุกท่านนะครับตั้งใจนะครับทำนะครับให้เป็น
โอ้ต่างคนต่างเฝ้า ฟาวละห้าวิครับ
อ่าไปเลยครับเดินไปเลย
น้ำใจของ นั่นเองครับส่วนกองเชียร์นะครับขอให้เต็มที่เลยนะครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังดูอยู่นะครับ
ตอนนี้
เนี่ย
เครื่องของแอนอรดีประชันกับบอยสิริชัย แล้วก็ทีมงานของซานเล้าบันเทิงศิลป์ด้วย สนุกหนานครับหนุกหนานครับตอนนี้รางวัลที่หนึ่งในการเชียร์นั้นเท่าไหร่ครับอาจารย์หมูครับประมาณแปดพัน
เป็นไงพี่เป็นไง
เค สามศูนย์ฟาวสองครั้งเลย
มันลื่นเป็นไง
วันนี้ว่ามันสร้างเรา
แพ้ฟาว
แม่นยังกันสร้างเรา
รอฟังมึงครับรอฟังมึง
สุดยอดกองเชียร์ โอเสียงกองเชียร์เลยครับ
ฟาวฟาวทั้งสองเลยไหมพี่ ฟาวทั้งสองไหว
โอเคครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสรุป
อ่ารอลุ้นรอชมกันดูครับจะเข้ารอบไหม
คู่ที่สี่นะครับมาดูรูปสีน้ำเงินนะครับ เค สามสิบ คุณชาญฤทธิ์นะครับจากคูโบต้าเจริญชัยเวลาในสนามทำไปหนึ่งนาทีจุดหนึ่งหกจุดสองสามวินาที
อ๋อ
ในสนามมีฟาวสองจุดเป็นจุดเดียวกันด้วยนะครับจุดซิกแซกนั่นเอง
ซิกแซกไม่ครบ เอ้า พี่เอี่ยวชนะ
ทีมงานจึงขออนุญาตนะครับปรับ
เป็นไปได้
โอ
แพ้
ชนะแบบงงๆ
้
มาดูรูปสีแดงนะครับคุณขจรศักดิ์นะครับจากคูโบต้าเกษตรรุ่งเรืองแทรกเตอร์แอนด์คอม
ขอรอบครับขอรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเวลาให้พี่เอี่ยวหน่อยเท่าไหร่
ไบ เวลาในสนามทำไปหนึ่งนาทีจุดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด
จุดหนึ่งศูนย์วินาที
หนึ่งศูนย์ ดีสุดเลย
มาดูคู่ต่อไปเลยครับสำหรับคู่ที่ห้านะครับ
อ๋อ
เค ศูนย์ เก้า คุณชาคริตจากคูโบต้าบุรีรัมย์เจอกับ เค หนึ่งศูนย์คุณ
เดี๋ยวรอชมคู่ต่อไปครับ
วิทยวัฒน์จากคูโบต้าเจริญชัยกันทรักษ์ครับ
เอาละครับมาดูกันต่อครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวที่อ๋อ
อ้าวออกโตมาแล้วครับโอ้ยฟังขวาผู้ใหญ่ฟังซ้ายผู้น้อย จังหวะดีว่าจะได้เอาเบิกฟังซ้ายสักกัน ปั๊บปั๊บหาไกลหลายหาไกลหลายละเขาโค้งมาวีเลยโอ้โอ้โหวีคักหัว โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ย เออ โอ้ขั้นนี่เสียงอีจาดกลัววะ เอา โอ้ โอ้บังแล้วปั๊บ โอ้โอ้ไอ้ โอ้เหยียบแห้งเหยียบแห้งเนี่ย ไอ้ซิงซิง โอ้ฝุ่นเขาซีกแซกเหรอทั้งฝุ่น โอ้ยฝุ่นเหยียบ น้ำหนักบ่ใช่ปัญหาพวด โอ้ของมันจุงลิงโอ้ยเบรกลากรอเลย โอ้เราของเลยวะ นั่นขั้นนี่เขาเกี่ยวเอา เอารุ่นขั้นปีฮะขั้นนั้นที่เขาล่ะรุ่นขั้นไหมรุ่นขั้นไหม ไปล่ะซิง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  โอ้เขาอะไรเพื่อนนั่น เบรกลากล้อคือกันนี่ที่เฮา เตียดโอ้ยบ่ลากล้อเลยที่ปอนรถไถ
หนึ่งสองจุดสองหนึ่งวินาที
อยู่ทางไหนทางซ้าย
ทางซ้าย
ใน
สี
ทางซ้าย
สนามไม่มีฟาวล์
แดงนี่เนาะ
แม่นแม่นฟัง
ไม่มีบวกเวลาเพิ่ม มาดูลูกสีแดง
ไป
เค ศูนย์แปด
ระหว่างปอนรถไถ
คุณธีรศักดิ์จากคูต้าเกษตรรุ่งเรืองแคสเซิลทำไปเช่นเดียวกัน
โอ้มาหลาย
เวลาในสนามทำไปหนึ่งนาทีจุด
ห่วยว่าเมียหาว
หนึ่งเจ็ดจุดห้าสามวินาที ในสนามมีฟาวล์หนึ่งจุดบวกเพิ่มอีกห้าวินาทีในจุดซิกแซก เวลารวมจะอยู่ที่หนึ่งนาทีจุดสองสองจุดห้าสามวินาที มาดูคู่ถัดไปเลยครับสำหรับคู่ที่สิบรูสีน้ำเงิน เค สองหนึ่ง คุณณัฐวุฒิจากคูราชเจริญชัยกันทรักษ์เจอกับรูสีแดง เค สองสอง คุณ
ตาโดดได้เว้ยบอลรถไถ
สิทธิชัย คูราชเจริญชัย
โอ้
โอ้ไล่ดิงดี
อ้อ อ้อ
โอ้ออกโตออกโตปอนรถไถ ปอนรถไถคือเจ้าเอาแล้ว
เออ เออเอา
ครับครับบ่
เอา
สิ่งปอนรถไถ เอาเอาเออเดี๋ยวอะไรก็ได้โอ้เดี๋ยวอยู่โดนแง่เออได้โอ้ย อ้าวเก่ง
เอาเอาเอา เอาแม่เอาแม่ ไป เออเออเออไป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  เขาเขาไปซีกแซงหาอยู่
รอไปบายหาศูนย์นี่แล้ว ปั๊มแห้งๆรถ เอ็ด เอาบทเทือกเออเออ ไปวางเขาที่เฮาวิ่งอย่างเดียว
พุ่งทะยานพุ่งทะยานไปที่จุดทั้งหลังดูที่ว่า
โอ้ย
ตัวเข้าเส้นชัย
นี่เขาจะแข่งอีกรอบอีกรอบหนึงอยู่บ่